อัดคลิปหน้าจอไปที่โปรไฟล์แล้วก็ไปที่รูปตะกร้านะคะแล้วก็ไปที่
นี่แหละ นี่แล้ว
TikTok Shop กดที่เยี่ยมชมเสร็จแล้วก็ไปที่ตลาดสินค้า
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ค้นหาก็คือ Healthy
L
H E
S E A
อะไรนะ
เดี๋ยวก่อนหาก่อน
H E A L ไหม T H
Healthy E
H
S
E
เดี๋ยวนะ
A L T H Healthy อะไร
Healthy S C M
Healthy S C M S C ติดกันใช่ไหม
ไม่ติดเป็นวรรคนิดนึง นี่อ่ะนี่ Healthy S E A L T H Y
นี่ H E
อืม ไม่
A L T Y
T H Y
H E A L
T H Y
T H Y
H T H
เจอละเจอละเจอละนี่แหละพี่ก็เลยไม่กล้าปักของคนอื่น อ่ะ
อืม
ขึ้นละอ่ะอันนี้เป็นร้านของคุณวัน
อืม ทำไมมีอยู่แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่
เฮ้ยไม่ใช่มั้งทำไมมีอยู่แค่นี้เดี๋ยวดูข้างเนาะ
Healthy SCM
เนี่ยเออใช่แล้วล่ะ
Healthy S H E A L T H Y วัก SCM อ๋อ
พี่แอลได้ไปเรียนของไอ้พี่ปัน
เดี๋ยวนะเพิ่ม
เฮ้ยมันมี healthy เยอะนะเดี๋ยวพี่แอลอย่าเพิ่ง
แล้วก็เพิ่ม สร้างบัญชีนายหน้าก่อนช่วยคุณได้รับค่าคอมมิชชั่น
นี่เป็นเหมือนหนูเลย
สร้างบัญชี
ผูกไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไรของหนูก็ไม่ได้เหมือนกันเนี่ย หนูแก้อยู่
ชื่อ
หนูไม่ได้เหมือนกันพี่แอลมีเรามีหนูเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ของพี่อ๋อก็ไม่ได้เพิ่งมาผูกได้เมื่อวานคนที่เป็น seller น่ะ
ตรวจสอบชื่อของคุณอีกครั้งตรวจสอบให้ยายสุดาพรทองจิมตรงชื่อบัญชีรับเงินของคุณ พอคลิกส่ง สร้างบัญชีสำหรับรับค่าคอมมิชชั่นแล้วเพิ่มหนึ่งรายการ แล้วก็ไปที่เพิ่มสินค้า ที่โฟเพิ่ม
เดี๋ยวนะ ถามพี่แอลพี่อ๋ออีกทีถึงไม่แน่ใจ
ยังโชว์เธอ เพิ่ม อ่ะ
ว่ามันเป็น
เพิ่มได้กี่ตัว
เพิ่มได้ทุกตัวเลย
เอ้าอันนี้พี่ผิดแล้วพี่เอาออกได้ไหมเนี่ยเพิ่มผิด
ออกได้ออกได้ยกเลิก
เอ้าเดี๋ยวนะ เอาเฮฟตี้เพิ่มให้หมดกัน
ฮัลโหล
เพิ่ม เพิ่ม
คุณอ๋อรบกวนถามนิดนึงค่ะ
เพิ่ม เพิ่ม
ชื่อช่องของคุณวันนี้ Healthy Healthy Shop HEALTHY ไหมคะ
เพิ่ม แล้ว
T H Y เดี๋ยวนะ H E A
H เดี๋ยว
H E A
H E A T H E H E E A L
T L T
T H Y S C M
T H Y ใช่ไหมคะ มี T H Y ด้วยใช่ไหม เพราะว่าบางอันฮะอ๋อ โอเคตามตามขอบคุณมากค่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ค่ะ
อ่ะแค่นี้แล้วก็ออกไป ก็ยังมีไม่กี่รายการอันที่มีพี่ก็เพิ่มไปแล้วเดี๋ยวแล้วก็ออกไป
แกยังไม่ได้เพิ่ม square กับทีครัวครับให้เลยอะ